คือคืออย่างนี้ที่มันเอาเรื่องเรานะฟังนะที่มันเอาเรื่องเราเอาเรื่องเราตรงนี้ว่า มัน
สวัสดีทุกคน สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่สอง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะฮะ อากาศตอนนี้นะครับ โอ้โห ฟินฟินมาก ผมนั่งอยู่ที่บริเวณ จุด ชมวิวนะครับ ของ เอ่อ บ้านริมสีม่วง หลักกิโลเมตรที่ หลักกิโลเมตรที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า คือจากปากทางเขาค้อ เซเว่นอีเลฟเว่น ขึ้นมาเนี่ย ระยะทาง สิบเก้า กิโลนะครับ ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเก้าหก นะครับ บรรยากาศนะครับ ด้านหลังผมนะครับ โอ้โห ชิวๆนะครับ อยู่ที่ ตอนนี้นั่งอยู่ที่แชตตัน แชตตันูก้า ศาลาชมวิวเขาค้อนะครับ ร้านกาแฟ
โดยให้ช่าง